พาสปอร์ตเรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาด้านบนแล้วครับ เดี๋ยวผมโชว์ภาพให้ดู ด้านหลังหุบเขาอวตารนี่ฮะล่องยาวไปนู่นเลย มีกระจกที่ร้าวอยู่นะเนี่ยอันนี้มันร้าวคนจีนเขาก็ทำได้ดีนะ
เมืองจีนประทับใจมหัศจรรย์จางเจียเจี้ย
ประทับใจ
ไม่เชื่อใจพี่เอกอีกต่อไปค่ะ
สวัสดีอีกวันนะครับ วันนี้เราต้องมาดู ว่า สถานที่เที่ยว ที่เป็นสะพานแก้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วทางนี้ เดินตรงไปเรื่อยๆ เขาจะเช็คพาสปอร์ตนะครับ ทางเดินก็ เป็นอย่างนี้ฮะสบายๆ อันนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ หรือว่าเป็นตอนเช้าไม่รู้ ช่วงเวลาประมาณสัก9 โมง เรา ให้เจ้าหน้าที่เช็คพาสปอร์ตเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เราต้องไปขึ้น น่าจะเป็นสะพานอยู่ตรงนี้ฮะนู่นๆตรงนี้ เดินตามทางเข้าไป เขาก็มีภาพ reference ให้ดูนะครับ สะพานก็จะเป็นนี้ ยาวไป อย่างนี้ครับ เราต้องอยู่ข้างบนมีบันจี้จัมป์นะฮะ มีใครอยากเสี่ยงก็มาโดดดู แล้วก็มีการปีนหน้าผาแบบด้านข้างอะไรนี้ มีสะพาน มีการปีนหน้าผาของเนี่ย นะครับ แล้วก็มี ภาพ VAR จริงภาพ VAR นี่เขาเสียตังค์100 หยวนนะ120 หยวน แต่เขาจะแถมให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีใน วิดีโอนี้เดี๋ยวผมดูให้ดู แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อ๋อเขาเรียกว่า zipline นะครับ แบบนี้ นี่ทางเข้าที่จะมารับ ถุงเท้า เขาจะให้ใส่ถุงเท้าทุกคนนะครับ รองเท้าของเขาที่ครอบอยู่ ห้ามใส่ รองเท้าส้นสูง หรือมีไฟแช็กอะไรเงี้ย เขาห้ามแล้วก็ไม่ให้ thank you ไม่ให้อะไรนะ กาน้ำร้อนอะไรเงี้ย เอาไปด้วยนะครับเขาห้าม คือกระจกเขาจะไม่แตกหรอก แต่ว่าเขาไม่อยากให้กระจกเขาเป็นรอยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน เราขึ้นมาด้านบนแล้วครับ เดี๋ยวผมโชว์ภาพให้ดู ตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะเพราะมันเช้ามาก นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ เราจะต้องเดินลงไป ไปถึงนู่น แล้วก็ลงลิฟต์ หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้เราเดินลงมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวให้จะถ่ายด้านล่างให้ดู วิวด้านข้างซ้ายก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับเขา มีการเล่น zipline กันอยู่ zipline ปึ๊บล่องไปข้างล่างตบตบตบลงมาเลย เดี๋ยวอัปเดตอีกทีคือคนที่เล่น zipline เนี่ยเห็นไหม เขาจะเลาะไปอีกฟากหนึ่งแต่ด้านล่างอ่ะ ครั้งที่แล้วเมื่อวานนะครับเราลงมาล่องเรือ ด้านหลังหุบเขาอวตารนี่ฮะล่องยาวไปนู่นเลย อันนี้ครับด้านล่างก็จะสูงอย่างเงี้ยครับ ถ้าคนกลัวความสูงก็ อย่าเล่นดีกว่า หรือทดสอบจิตใจนะครับข้างล่างก็เป็นลำธาร เดินไปอย่างนี้เลย สายสลิงที่อยู่ด้านล่างนั้นคือเป็นคนที่กระโดดบันจี้จัมป์ลงไปนะครับ เขาจะมีจุดโดดให้อยู่นะครับนี่ตรงนี้นะครับด้านล่างเนี้ย นี่เลย ครับ คนที่จะมารอโดดบันจี้จัมป์นี่เขาจะมารอตรงนี้ด้านล่าง ใครใจกล้าก็มาดูเลยฮะนี่ feel นี้เลย มาเดินดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็จะเป็น ร่องหุบเขานะครับ สวยนะ แต่วันนี้แดดแรง เพราะเรามาเช้ามากอยู่ โอ้โห เอาความดำกลับบ้าน คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มีกระจกที่ร้าวอยู่นะเนี่ยอันนี้มันร้าว นี่อย่าไปเดินมัน เดี๋ยวเราเดินมาดูVAR นะครับเป็นวิดีโอ VAR ที่เนี้ยครับจัดขึ้นมาให้ ตอนนี้เขาโปรโมชั่นนะครับไม่ต้องเสียตังค์120 เหรียญ ถอดรองเท้าขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวเวลาเราใช้อีกก็ต้องมาใส่
In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all.
อันนี้คือจุดที่บริการปีนหน้าผานะครับเนี่ยใครอยากมาสนุกก็มาจัดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จุดที่ให้ไปดู VR นะครับคือหุบเขาที่เนี่ย ที่ผมดูนะครับเมื่อกี้ด้านล่างที่เรามาดู เขาเรียกว่า แหล่งน้ำที่ถ่ายทำไส้อิ๋วหรือว่า แหล่งน้ำที่หุบเขาอวตารครับที่นกบินลงมากินน้ำครับ น่าจะเป็นหุบเขาเดียวกันหมดเลย นะครับ ทางเดินที่ไปดู VR เขาก็มี สะพานที่ก็มีกระจกนะครับ อย่างนี้ มาเดินไปเรื่อยๆเขาทำให้เรา มีความหวาดเสียวเล็กๆ จุดที่เล่น zipline เขามาขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงไปข้างล่าง อันนี้จุดที่เรามาครั้งแรกด้านโน้นเดินมาเรื่อยๆปุ๊บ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 ก็เดินมาเนี่ย ตรวจพาสปอร์ตแล้วก็แจกหน้ากาก เขาให้เราใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็ ให้ขึ้นกระเช้าอย่างเงี้ย แล้วให้มองรอบๆว่า VR เขาจะให้ภาพอะไรบ้างอย่างเงี้ย ฟิลให้ใส่หน้ากากก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องมี เขาเรียกว่าเครื่องแว่น VR ใส่อีกรอบหนึ่ง ให้ขึ้นบนกระเช้าที่ผมถ่ายให้ดูตอนแรก เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบเนี่ยเราต้องมาขึ้นกระเช้าอย่างเงี้ย นี่ ปึ๊บ ทีละสี่คน ทีละสี่คน นี่แหละ คือ VR เมื่อกี้ที่เราดูมันก็ มีความที่คนจีนเขาก็ทำได้ดีนะ มันจะมีนกดูวิวทิวทัศน์ที่นี่ แล้วก็มี ให้ดูสะพานแก้วอะครับ ว่ามันมีความสวยไงยังไง แล้วก็หน้าหิมะเนี่ย มันมี feel ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ สิ่งที่หายไปถ้ามีแบบว่า มีสะเก็ดน้ำลงมานี่ผมว่า work มากเลยนะ โดยรวมดีนะครับ ดีที่เขาเป็น option แถมให้ option นะครับ ผมพามาดู zipline นี่ ทาง คนที่เล่น zipline ซื้อตั๋ว แล้วก็ไปตรงนู้น ใส่ อุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยปูดลงไปนู่นเลยนะครับ แล้วก็สลิงลงมาหรือว่า เดินลงมานะครับ ปึ้ง ขึ้นลิฟต์ขึ้นมา แล้วมาเล่นอีกรอบหนึ่งไปต่อ คือประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับแล้วครับ ทางเดินกลับก็ไปจุดที่เราเดินมาเมื่อกี้ฮะจุดด้านนู้น โดยรวมไม่ค่อยมีอะไรหรอกมีแค่สะพานแก้วที่เขา แขวนไขว้กันขวาซ้ายแต่ก็มีกิจกรรมที่มี zipline แล้วก็มี bungee jump นะครับตรงเมื่อกี้ที่ผมพาให้ดูอันแรกแล้วก็มีปีนหน้าผาด้านใน มีแค่นี้ครับกิจกรรม เราก็จ่ายเงินเพิ่ม นะครับด้านล่างก็เป็นที่ล่องเรือที่ผมบอกเมื่อกี้ด้านล่าง ที่ล่องเรือภูเขาอวตารไปข้างในหมดเลยนะ เดี๋ยวจะสอบถามหน่อยครับว่า วันสุดท้ายแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
กับทริปนี้เหรอคะ
กับทริปนี้ครับ
รู้สึก
ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบนะ
happy มากเลยค่ะ เมืองจีนประทับใจมหัศจรรย์จางเจียเจี้ย
ประทับใจ
มหัศจรรย์จริงๆ
จุ๊บปี้
ห้องน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยใดๆเอ่ย ค่ะ
<laughs> น้องว่างน้องว่างมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ
รู้สึกค่ะขยายความจ้า
รู้สึกว่า ไม่เชื่อใจพี่เอกอีกต่อไปค่ะ
จุดไหนจุดไหนครับผู้นำ
ความเป็นผู้นำสูงเกินไป
<laughs> แรงไป
<laughs>